ครับสวัสดีครับก็เจอกันอีกครั้งครับรายการ GCS บ้าน kru praeng นะครับก็ หลังจากห่างหายไปนานครับเมื่อออกอาทิตย์ที่แล้วนี่ปรากฏว่ามีคนเข้ามาชมถล่มทลายซึ่งก็ขอบคุณมากที่ทุกคนได้ติดตามเราสนใจการกระทำของเรานะการสอนของเรานะก็ยินดี ก็มีกำลังใจที่ครูจะเผยแพร่ให้ต่อไปเพื่อให้คนที่มีได้โอกาสไม่มีโอกาสมาเรียนได้ใช้ป้องกันตัวตามสมควรนะครับนั้นตรงนี้ปัญหา พอเจออย่างเงี้ยคำถามเข้ามาอย่างมากมายมาหาครูนะครับเพราะฉะนั้นแต่วันนี้เราเกิดมีข้อเท็จจริงที่ลูกศิษย์ไปเจอเพื่อนของลูกศิษย์ไปเจอเหตุการณ์มาซึ่งวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจริงนะครับเราก็จะตอบปัญหานี้ก่อนให้ได้วันนี้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะทำยังไงแก้ปัญหานี้อย่างไรครับเดี๋ยวติดตามชมครับกับ GCS บ้าน kru praeng ครับ โจทย์วันนี้ครับอันตรายมากเด็กผู้หญิงโดนมาครับซึ่งมันโจทย์ที่ต้องรีบแก้ปัญหานี้เพราะเจอบ่อยในปัจจุบันนะครับ วิธีการคือถ้าเรายอมได้นะผู้หญิงที่โดนแบบนี้ให้ยอมนะครับเขาอยากได้อะไรให้ไปเลยอย่าเสี่ยงกับชีวิตตัวเองเรามีชีวิตเราหาใหม่ได้นะครับแต่ถ้าโดนแล้ว เรามองจะยอมแล้วเขาไม่ยอมเขาจะฆ่าเราหรือที่เปลี่ยนอันตรายกับผู้อื่นอาจจะมีการข่มขืนต่อมีการทำร้ายร่างกายต่อเราก็เรียนรู้ดีกว่าไม่รู้นะครับวันนี้ GCS บ้าน kru praeng จะให้อะไรในการแก้ท่านี้เดี๋ยวลองดูนะครับวิธีที่ไงนะครับเดี๋ยวกล้องดูครับ เนี่ยการจี้นี้อันตรายครับวิธีนี้ไม่ได้จี้จากการแทงจี้ในการปาดเฉือนมันเขาเอาของเนี่ยถ้าเราจะแย่งชิงปั๊บเนี่ยเขาดึงกระชากมือหนีมันก็จะคอพอดีเห็นไหมนั้นการจำกัดอันนี้ต้องเป็นอันนี้วิธีมันจำกัดมากมายวิธีการใช้นะครับแต่วันนี้เราจะใช้วิธีง่ายคือยกมือง่ายเลยใช้มุมศอกนะนิดเดียวแค่พลิกมือปั๊บหายมือปั๊บนะตัวนี้แล้วจับปั๊บเข้าหาปั๊บดึงปั๊บศีรษะปั๊บให้จบแย่งมีด นะครับทุกครั้งให้แย่งมีดเพราะถ้าไม่แย่งมันจะมีการดิ้นกันแล้วว่าอาจจะมาสู้เราอีกมากมายนะครับถ้าแย่งมีดได้เราได้ control แล้วเสร็จแล้วแน่นอนจะแทงไม่ทางอยู่ที่เรานะครับตรงนี้เดี๋ยวลองทำช้าๆดูเดี๋ยวกล้อง มุมนี้จะมองหายากนิดนึงนะครับพร้อมนะครับ มุมนี้ครับพอพลิกนะครับนิดเดียวเนี่ยกล้องจะมาฮะมันไม่โดนมือเราฮะต้องพลิกมือฮะถ้างี้โดนอาจจะโดนอันนี้พลิกหนีเลยฮะโดนแต่วันนี้ปั๊บจับทันทีไวนะออกนี้เลยพอพลิกมาปั๊บดึงนะกระชากปั๊บตีเปล่าตีศอกได้หมดลองจี้ นี่คือหลักการที่ต้องเรียนนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าน้องที่ไม่เคยฝึกท่านี้มาก่อนเลย จะฝึกได้ไหมเพราะเราพยายามหาวิธีที่กระชับง่ายและใช้ได้ผลนะเดี๋ยวจะเรียกน้องพลอยเข้ามาลองทำท่านี้วันแรกครั้งแรกให้ดูนะครับเชิญครับน้องพลอยเชิญเข้ามาเดี๋ยวจะสอนน้องพลอยดูทำยังไงครับนะครับน้องพลอยคอยดูนะครับเดี๋ยวดูว่านะครับคุณจะทำยังไงเพราะมุมนี้ดูนะว่า เราทำเนี่ยหนึ่งเรายอมบอกเมื่อกี้เรายอมหมดแต่มือเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยนะมันกันตัวทั้งนี้มันจะกันตัวได้มันเป็นท่าใหม่ที่ยากเพราะมันเราใช้การกดเชือก นะพลิกเหลี่ยมแล้วตรงนี้มันจะเกิดการฉับไวกับการก้าวสื่อขวาเนี่ยเข้าไปพร้อมจับมือพบเนี่ยจะจังหวะเดียวกันเห็นไหม เกิดความแรงตรงนี้เราไปชากออกมากดอันเนี้ยปังเนี่ยก็ล่วงแล้วเมื่อกี้เราทำสาธิตไม่ได้ทำให้โดนถ้าโดนทีเดียวก็ล่วงแล้วไม่เหลือเรานอนปุ๊บแน่นอนยิ่งลูกนี้ต่อหลับเลยครับหลับทันทีแทบจะลงพื้นนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวจะสอนวิธีว่าใช้ตัวนี้ได้ด้วยแล้วอาจจะใช้วิธีการเพิ่มลงพื้นให้น้องเพื่อจะควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับให้ดูตรงนี้เดี๋ยวน้องทำดูช้าๆนะครับที่ยอมทุกอย่างยอมไปสุดท้ายยกมือขึ้นนะครับก็พลิกต่อตกให้ไวพลิกเหลี่ยมหนีไหมมือที่พร้อมช่วงนี้มันเสี้ยววิเองปั๊บพลิกปั๊บติดเท้ามันปั๊บจับมือนะ แล้วฟ้าคอนะครับกระชากขามาที่เหยียบลงตามพื้นนะเราตีเข่าได้หรือจะสอบแต่ถ้ากระโปรงนะในกระโปรงเราสามารถตั้งหลับเลยทีเดียวหลับนะล็อกแขนนี้จับ ได้เลย นะครับลองดูว่าจะได้ไหมจากพื้นฐานที่เคยเรียนมาเหมือนกันโอเคครับ มีจังหวะแต่ว่าพยายามฝึกถอนเท้าอีกนิดนึงนะครับจะได้ดีกว่านี้ถ้าไม่ถอนเท้าแรงตีมันน้อยต้องถอนเท้ามาเลยคนเลยกดคอถอนเท้าดีแล้วแหละลองดูสิครับดี นั่นแหละถอนนั่นแหละตรงนี้แหละแล้วศอกอย่าลืมมาจบตรงนี้เลยง่ายๆเลยเนี่ย ทำเร็วขึ้นนะให้คล่องขึ้นในครั้งแรกถือว่าโอเค ดีนี่แหละนี่แหละโอเคอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะครับอันนี้คือถือว่าถูกต้องถ้าฝึกถูกวิธีสัก10 เที่ยว20 เที่ยวต่อวันคล่องแน่นอนแต่ปัญหาถ้าเกิดเขาเกิด ไม่ยอมล้มมีดจะทำยังไงอีกมันต้องปลดมีดปัญหาคนจะถามเยอะว่าแล้วมีดยังอยู่เกิดสู้ขึ้นมาจะทำยังไงเพราะต้องเพิ่มเติมนิดเพราะนั้นวิธีการที่พอเราได้อย่างเนี้ยอย่าลืมพอเราตบปั๊บเข้าไปแล้วปั้งปั้งเนี่ยลงลงแล้วไปลงแบบเนี้ยมุมเนี้ยอย่าลืมว่าอันเนี้ยสามารถหักแขนเกี่ยวแขนต่อเลย ลงพื้นเลยเบี่ยงปุ๊บเอาลงเนี่ยปั๊บเนี่ยเราสามารถหักแขนกด สับเลยนะ แค่เพิ่มนิดเดียวเคยหนูเคยหักมาบ้างนิดหน่อยลองใช้ไปนะครับเดี๋ยวลองดู เพิ่มเติมการหักเข้าไป ลองดูตรงนี้ นี่ ลงพื้น เนี่ยควบคุมไม่ได้ดีต้องจับกดให้แน่นกว่านี้ให้มันคว่ำหน้าให้ได้การคว่ำหน้าเป็นสิ่งที่ทำให้ดีสุดทั้งหงายหน้าก็สู้ได้ง่ายขึ้น ดี ดีขึ้นดีขึ้นนะครับเนี่ยครับฝึกวิธีนี้บ่อยๆก็ได้ นะครับก็ฝึกให้ชำนาญขึ้นนะครับอันนี้คือถ้าเราฝึกถูกวิธีเนี่ยซ้ำๆแต่จะเข้าใจมันเป็นวิธีที่บางครั้งต้องมีการเคลื่อนไหว movement มันของจริงเราจะไปทำท่าใช้มือเฉยๆแข็งๆมันคงไปไม่ได้นั้นการฝึกฝนอย่างถูกวิธีเนี่ยมันจะเนียนขึ้นวงรอบจะดีขึ้นแล้วชำนาญขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีเหล่านี้เป็นวิธีง่ายๆที่ใช้ได้ผลแน่นอนนะครับ 100% ซึ่งจะฝึกลึกซึ้งกว่านี้ซับซ้อนกว่านี้คุณก็ต้องฝึกกับผู้ชำนาญที่สอนลึกได้สอนอีกหลายมุมให้คุณได้นั่นก็ต้องมาฝึกฝนกับเราอย่างถูกวิธีนะครับหรือครับผู้รู้ที่รู้สอนเราก็โอเคนะครับเป็นสิ่งที่ดีเพราะนั้นวันนี้ฝากไว้พยายามฝึกให้มากพยายามทบทวนสิ่งเหล่านี้นะครับเราอยากให้คุณไปสอนคนอ่อนแอสอนผู้หญิงนะครับช่วยกันนะครับนำไปเผยแพร่กันนะครับงานตรงนี้ครับ ถ้าวันนี้นะครับเราดูแล้วทุกคนชอบนะครับโจทย์มีถามเรามานะครับปัญหาเกิดขึ้นเราช่วยแก้ตามที่แก้ได้เราจะเอาโจทย์ง่ายๆแล้วครูจะพยายามแก้ที่ง่ายๆลงไปไม่ลึกซึ้งไม่ซับซ้อนมากนักนะตรงนี้นะครับถ้างานอันนี้การสอนแบบนี้นะมีประโยชน์ต่อ ชุมชนมีประโยชน์โดยรวมนะครับเพื่อนฝูงเราบอกต่อครับบอกต่อว่าให้มาดูในช่องบ้าน kru praeng นะครับ Subscribe บ้าน kru praeng ของGCS บ้าน kru praeng นะครับ การใช้ท่านี้ถ้ามองภาพจากการสาธิตบางครั้งจะดูแล้วเหมือนไม่รุนแรงหรือเปล่าเพราะมันดูแล้วเราจะไม่กล้าตีเพื่อนเราที่เป็นเป้าล่อมันอันตรายมากกามไม่หักเลยนะครับดังนั้นวิธีการต้องฝึกก่อนฝึกฝนเอาไว้เนี่ยเพราะว่าร่างกายให้เป็นอาวุธสอนที่ฝึกเมื่อกี้ท่านี้เอาลองใช้ จากการฝึกฝนโดยใช้เป้าก็ได้นะครับนะฝากเลยให้ลองฝึกดูเดี๋ยวลองสาธิตวิธีการให้ดูครับนะครับแรงนั้นมีแรงหลายวิธีการดูผมจะฝึกแรงช็อคก่อนนะครับแล้วปลดปั๊บเนี่ย เนี่ยให้ต้องแรงพอคนที่อยู่แล้วถ้าจังหวะเนี้ยแรกโดนเนี่ยระวังร่วงเลยนะครับไม่ร่วงกับมึนแน่นอนนั่นคือการตีที่เราปิดแบบแรงแน่นอนนะมันแรงแน่นอนฮะดูนะครับนี่คือช็อคนะครับช็อคจบตรงนั้นเลยกับวิธีระเบิดแรงให้มันลอยเลยก็มีทีนะต้องรับสองครั้งนะครับพอปั๊บปั้งปั๊บนี่ครับปั๊บจะชนเนี้ยคือแรงกระแทกมันจะแรงทั้งตัวเห็นไหมเนี่ยรับหนึ่งครั้งเบิดปั้งตีปั๊บเนี่ย ความแรงมันเยอะในการที่เด่นกระเด็นได้แล้วทั้งนี้โดนไปรับรองกามเกินกระเดือกหักหมดนะครับลองดูเดี๋ยวน้องพลอยเล่นสองแบบให้ดูนะครับช็อคดูแล้วก็ลอง ดีมากขึ้น ตีครับลองรับสองอันชนเลยครับ นี่ดีขึ้นเอาแรงกว่านี้อีกที นี่โอเคเห็นไหมใช้ได้เลยนะวิธีนี้ แค่ฝึกครั้งแรกเราระเบิดแรงได้กันฝึกเป็น10 ครั้งเป็น100 ครั้งรับรองว่าทีเดียวเห็นผลนะ แล้วก็ควรใช้แบบนี้ทีเดียวจบลูกอื่นแล้วแต่สถานการณ์จะตามยังไงนะครับฝึกรู้ต่อเนื่องไม่เป็นไรแต่ใช้จังหวะแรกให้ได้ให้เกิดผลนั่นต้องฝึกฝากด้วยครับคนที่จะสอนต่อหรือบอกน้องๆเนี่ย ทำท่าทางให้ฝึกกับเป้าด้วยเพื่อความแม่นยำไม่สเปะสปะของเป้าหมายนะครับพอเจอเหตุการณ์มันใช้ได้ผลได้ 100% ลองทวนนะครับตรงนี้ฝากด้วยครับ
ถ้ามัน control
แหมมันอยู่แค่นี้ใช่ไหมปังปังปังเหี้ยแล้ว
โอ้ยโอ้ย ทันไหมไม่เอารอบสองนะ
ถ่ายแล้วถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
เข้าคอเลย
อ๋อถ้าไม่ปัดไปไม่รอดไงบิดบิดไม่ออกบิดไม่ได้เห็นไหมปังปังโอ้อย่างเงี้ยเข้าคอดิปังโอ้โห
โอเคขอบคุณครับ